ธรรญธร สิริวิมล ผลงานสุดหรูกว่า สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงินยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลกที่กรุงโบโกตาประเทศโคลอมเบียระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบหก ธันวาคมนี้ เมื่อช่วงเช้าวันนี้เป็นการชิงชัยเหรียญทองวันแรก ในรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมหญิงไทยส่งธรรญธรสุขเจริญและสิริวิมลประมงคลสองจอมพลังสาวลงลุ้นเหรียญรางวัลก่อนจะช่วยกันคว้ามาได้ สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงินโดยแบ่งเป็นธรรญธรสุขเจริญทำได้ สอง เหรียญทองจากท่าสแนตยกผ่าน สาม ครั้งสถิติดีสุด แปดสิบสอง กิโลกรัมและน้ำหนักรวมทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัมส่วนท่าคลีนแอนเจิกได้เหรียญเงินยกผ่าน สอง ครั้งแรกสถิติ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ด้านสิริวิมลประมงคลทำได้ หนึ่ง เหรียญทอง สอง เหรียญเงินโดยเหรียญทองได้จากท่าคลีนแอนเจิกยกผ่าน สาม ครั้งสถิติดีสุด หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัมส่วนเหรียญเงินจากท่าสแนตยกผ่าน สาม ครั้งสถิติ เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมและน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ส่วน สาม เหรียญทองแดงในรุ่นนี้เป็นของมานูลาแอนเดรียบริโอซูโลกาจากโคลอมเบียสแนต เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมคลีนแอนเจิก เก้าสิบสาม กิโลกรัมน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม สรุปผลงานจอมพลังไทยประเดิมศึกยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลกที่กรุงโบโกตาประเทศโคลอมเบียอย่างสวยงามคว้าไปแล้ว สาม เหรียญทองและ สาม เหรียญเงิน โปรแกรมการแข่งขันของนักกีฬายกน้ำหนักไทยในวันที่ เจ็ด ธันวาคมรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงกลุ่มเอสานิกุลธนสารเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมชายกลุ่ม เอ ธีรพงศ์ศิลาชัยเวลา เจ็ดนาฬิการุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัมชายกลุ่ม บี ธีรพัฒน์ชมชื่นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที